สวัสดีครับคุณผู้ชม จาก EP ที่แล้วนะครับนะได้พาทุกคนไปเที่ยวกับเสนา Hankyu ฮันชิน Owners Club กันบางส่วนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการไปชมสนามเบสบอล Hankyu โคชิเองนะครับ หรือว่าพาไปนั่งกระเช้าชมวิวโอซาก้ายามค่ำคืน รวมไปถึงการเที่ยวกินช็อปอย่างจัดเต็มอีกด้วยนะครับ และแน่นอนว่าทริปดีๆที่เสนาจะให้ลูกบ้านเนี่ยยังไม่ได้หมดแค่นั้นอย่างแน่นอนนะครับ ใน EP นี้จะพาไปที่ไหนไปติดตามกันได้เลยครับ
สวัสดีตอนเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มการเดินทางกันแล้วนะฮะวันนี้สมาชิกเราก็ เตรียมตัวค่อนข้างดีครับ เพราะว่า เราจะมีการเดินทางไกลครับ ตอนนี้เราก็ถึงสถานีรถไฟแล้วนะครับ กำลังมารอรถไฟที่ คนรอค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่าเป็นรถไฟที่มีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะฮะ
วันนี้เราจะเดินทางกันด้วยขบวนรถไฟ Kyo Train Garaku นะครับ เป็นรถไฟขบวนพิเศษจาก Hankyu ซึ่งรถไฟขบวนนี้มีแนวคิดที่ว่าทุกท่านที่ได้ขึ้นไป จะรู้สึกถึงการมาเที่ยวประเทศญี่ปุ่น ตั้งแต่ก้าวแรกที่ขึ้นบนรถไฟเลยครับ โดยภายในขบวนรถไฟนี้นะครับจะออกแบบโดยใช้สไตล์ญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมด้วย
ตอนนี้พวกเราขึ้นมาอยู่ที่ในขบวนรถ Kyo Train Garaku แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่ง3สถานีนะฮะจากตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็เดินทางเข้าสู่เกียวโตกัน ตอนนี้อยู่หน้าที่ Hankyu Arashiyama Station นะครับ ลงรถไฟมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปเดิน
ยามะ
บรรยากาศดีครับวันนี้ท้องฟ้าสวยมาก
มีแดดแต่ว่าลมเย็นมากแล้วก็อากาศกำลังดีครับ
ดีมาก นะครับ แม่น้ำเมื่อกี้นะครับที่เราเห็นถ่ายให้ดูนะฮะมันจะมาบรรจบกับเส้นใหญ่นะครับ ชื่อว่าคาซึระดาวะริเวอร์นะฮะเพื่อเป็นจุดที่คนมาเดินเล่น มีเรียวกังมีโรงแรมทางฝั่งตรงข้ามนะฮะก็เป็นหนึ่งที่เป็นที่ท่องเที่ยวแบบเชิงธรรมชาติแล้วกัน
ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือสะพานโทเกสึเคียวครับซึ่งมีอีกหนึ่งไฮไลท์ของการมาเที่ยวอาราชิยาม่าเลยนะครับสะพานนี้ดั้งเดิมถูกสร้างด้วยไม้ทั้งหมด มีประวัติศาสตร์ยาวนานครับตั้งแต่คศ 836 เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้ชิดธรรมชาติที่ลูกทิพย์คนสำคัญของเราจะพลาดไปไม่ได้เลยครับ
อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของเรานะครับ ตอนนี้ เราเดินเข้าสู่ป่าไผ่นะครับ
ป่าไผ่อาราชิยาม่าครับเป็นสวนไผ่ที่นักท่องเที่ยวนิยมกันเป็นอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น หรือว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยก็มักจะใส่ชุดกิโมโนมาเดินเที่ยวที่นี่นะครับเพราะนอกจากจะมีบรรยากาศที่สงบร่มเย็นแล้วเนี่ยยังมีศาลเจ้าให้กราบไหว้อยู่ระหว่างการเดินทางอีกด้วยครับ
風と風がぶつかり合って僕は生まれた。裸のままで歩いていたら笑われたから。初めて会った人の真似をして服を着た七色の心を。
คุณผู้ชมครับ อันนี้คือระหว่างทางที่เดินทางที่เราจะไปวัดอิคิวซังนะฮะ แล้วก็วัดจิ้งจอก เราก็เลยพาเดินเพื่อมาชมบรรยากาศศาลเจ้าของเมืองนี้ครับ อยู่ที่คินคาคุจิแล้ว
กำลังระหว่างรอซื้อตั๋วนะครับ
ครับ ข้างในเนี่ยเขาบอกเป็นวัดที่สวยมากติดอันดับ top ๆของประเทศญี่ปุ่น
ใช่แล้ว
นะก็ได้มรดกโลกด้วยนะครับ แต่เข้ามาเนี่ยเมื่อกี้ เห็นแล้วไม่ว่าจะเป็นทางเดินทางอะไรอ่ะเขาแบบดูแลดีมาก
เกียวโตนะครับเป็นเมืองที่มีวัดเยอะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงวัดที่มีชื่อเสียงต้องมีชื่อนี้มาอันดับต้นๆอย่างแน่นอน นั่นคือวัดคินคะคุจินะครับเป็นวัดสีเหลืองทองอร่ามนะครับและที่สำคัญวัดนี้นะฮะจะไปปรากฏในการ์ตูนเรื่องอิคคิวซังที่พวกเราคุ้นเคยกันด้วย
นี้เราเดินทางไปอีกหนึ่งสถานที่นะครับ ที่นี่ชื่อว่า Fushimi Inari นะฮะหรือว่าศาลเจ้าจิ้งจอกนะฮะตอนนี้ก่อนที่จะเข้าไปแล้วก็มีถ่ายรูปรวมกันนะครับศาลเจ้าที่นี่จะโด่งดังนะครับในเรื่องของการที่มาขอเรื่องความสำเร็จเรื่องงานเรื่องเงินนะฮะและที่โด่งดังมากๆหนึ่งอย่างคือการที่มีเสาโทริพันต้น ชื่อเสาโทริพันต้นเนี้ยเดี๋ยวเข้าไปข้างในเอาเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรและทำไมมันถึงมีถึงพันต้น แต่จริงๆพันต้นแค่ชื่อนะครับ ปัจจุบันนี้มันน่าทะลุหมื่นไปแล้ว
เสาโรอินับพันต้นที่เรียงรายเป็นทางยาวของศาลเจ้า Fushimi Inari นี้นะครับได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเกียวโตไปเรียบร้อยแล้ว และโทโรอิพวกนี้นะครับไม่ได้มีไว้เพื่อประดับตกแต่งเท่านั้นนะครับแต่ว่ามีธรรมเนียมของที่วัดอยู่ คือเมื่อไหร่ที่มาสักการะขอพรแล้วสมหวังนั้นเนี่ยจะต้องกลับมาสร้างเสาโทโรอิถวายที่วัดนั่นเองนะครับด้วยเหตุนี้เลยกลายเป็นภาพอันสวยงามและน่าหลงใหลเช่นนี้นั่นเองครับ ปิดท้ายวันนี้นะครับด้วยการมาทานอาหารญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมเรียกกันว่าไคเซนกิหรืออีกชื่อหนึ่งว่าอาหารจักรพรรดินะครับซึ่งเป็นการเสิร์ฟอาหารชุดค่ำแบบดั้งเดิมอย่างเป็นทางการจะมีอาหารประมาณ 6-15 ชนิดนิยมใช้ในการจัดเลี้ยงรับรองแขกของญี่ปุ่นเรียกได้ว่าวันนี้ลูกบ้านเสนา Hankyu Owners Club คุ้มสุดๆไปเลยครับ ตลาดคุโรมงนะครับตั้งอยู่ในย่านมินามิอยู่ในใจกลางโอซาก้าครับตลาดปลาโอซาก้าแห่งนี้มีความเป็นมาอย่างยาวนานเป็นตลาดเก่าแก่อันดับต้นแห่งหนึ่งนะครับสัญลักษณ์ที่ทำให้หลายๆคนจำตลาดแห่งนี้ได้ก็คือใต้หลังคาของตลาดจะมีรูปสัตว์ทะเลอยู่นอกจากที่นี่จะขายของสดแล้วนะครับยังเต็มไปด้วยร้านอาหารสตรีทฟู้ดร้านของกินของฝากเรียกได้ว่าเป็นแหล่งช็อปแหล่งกินฟินๆสมชื่อฉายาครัวของประเทศญี่ปุ่นเลยครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่บรรยากาศสบายๆนะครับเบาๆนะครับวันนี้เราก็ มาเดินเล่นกินเที่ยวกันก่อนที่จะไปที่ outlet แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสนามบินแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะพาไปดูบรรยากาศ outlet นิดนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวทริปนี้ของเราจะเดินทางกลับกับกรุงเทพแล้วครับ
โอเค อย่างแรกเลยก็คือทริปนี้ถือว่าสำหรับตัวผมเองอะครับเป็นครั้งแรกที่ได้มาญี่ปุ่น ก็รู้สึกสนุกครับ แล้วก็ค่อนข้างรู้สึกคุ้มค่าก็ต้องขอบคุณจริงๆที่ จัดทริปดีๆอย่างนี้ให้นะครับผม
สนุกค่ะ สนุก แล้วกิ๊บอะรู้สึกสนุกกิ๊บเพิ่งมาญี่ปุ่นครั้งแรก กิ๊บรู้สึกว่าทริปเนี้ยทุกคนแบบ joy กันมากเลย
ขอขอบคุณเสนา Hankyu ที่จัดทริปนี้ขึ้นมา ซึ่งก็ไม่นึกเหมือนกันว่า จะมีโอกาสได้มาแบบนี้ แล้วก็ได้รู้จักน้องๆทุกคนเลย สนุกมาก มันเป็นความทรงจำที่ดีๆเนาะ
ก่อนจบทริปนี้นะครับ เราพาลูกบ้านเสนา Hankyu ทุกคนมาช้อปปิ้งปิดท้ายที่ outlet ที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นตะวันตกนะครับ และก่อนจะจากกันนะครับ ผมหวังว่าทริปสุดพิเศษนี้นะครับ ที่ทาง SENA HANKYU Owners Club จัดให้ลูกบ้านเนี่ยจะเป็นที่น่าประทับใจของลูกบ้านและก็คุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนมาร่วมเป็นลูกบ้านเสนา Hankyu และไปทริปสุด exclusive แบบนี้ด้วยกันในครั้งต่อไปนะครับ
สัมภาษณ์หน่อยความรู้สึกมาทริปนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากค่ะ แล้วก็ได้พี่สาวคนใหม่นะคะ อีกคนนึง
ชอบ สนามอะไรนะ
สนามเบสบอล
เบสบอลใช่ชอบสนามเบสบอล
สัมภาษณ์หน่อยครับทริปนี้รู้สึกไงบ้างครับ
โอเคเลยครับ วันนี้ช้อปปิ้งมันมาก ชอบที่สุดคือชอบทริป สนาม
โคเชง
สนามบาสเกตบอล
ไม่ใช่
บอล เบสบอล <laughs> สนามเบสบอล
ฮันคิวโฮชิเองนะฮะ
ใช่
ก็อลังการมาก
อลังการจริง
ให้คำจำกัดความ3คำในทริปนี้ว่าไงดีฮะ
มันเลิศมาก
ของเรานะครับ
กินดีอยู่ดี
ดีเลยฮะ <laughs> นี่เราเดินทางออกจาก outlet แล้วนะครับกำลังกลับไปที่สนามบินนะฮะแต่ละคนก็ช้อปปิ้งกันมานะครับ แล้วก็บรรยากาศประมาณนี้นะฮะกับทริปของเรานะฮะเสนา Hankyu Owner Club ครับก็อ่ะเดี๋ยวเดินทางสนามบินก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามา bye bye พร้อมๆกันนะครับก็เป็นช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะครับ ที่มาส่ง ลูกทริปของเรานะฮะกลับกรุงเทพกันนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวจะเช็คอินกันแล้วจะเข้า airport แล้วเอาไว้โอกาสหน้ามาสนุกกันใหม่นะครับบ๊ายบายไปแล้ว
จากความยิ่งใหญ่ของ Hankyu ในโอซาก้านะครับ สู่ความร่วมมือกันของเสนาและ Hankyu ค้นพบโครงการคุณภาพจากเสนา Hankyu ได้แล้ววันนี้ที่นี่เลยครับ sena.co.th